กับสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยครับมื้อนี้นะครับ เราก็จะมาเบิ่งควายเถิกนะครับ ควายเถิกตัวนี้อายุสี่ปีนะครับ ไปเบิ่งควายแม่ก่อน เหมือนเหมือนมันดักตากแดดครับ ควายแม่ นี่ครับ ควายแม่ยศยศ ควายเถิกคุณ กินหญ้าอยู่ครับ เพิ่งเอามาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาละยศ ยศ ขี่ได้นะครับควายเถิกก็ขี่ได้นะครับ ควายตัวนี้ก็มาเข้าห่มนะครับ มันฮ้อนแล้ว ฮ้อนก่อนควายเถิก ไปยืนเบิ่งควายเถิกอยู่หม้องทางพุ่นนะครับ ดังบ่แข็งดังอ่อนๆพอดีพอดี น้องยังอยู่ ครับเดี๋ยวจักหน่อยก็ไปนอนแล้ว ขี่ก็ได้ เขียวโลน ถอยก่อนถอยถอยถอย เพิ่งไปเอามานะครับ ไปดึงเสือกคนออกมาก่อน มาทกค่ะ ไปนั่งเล่น สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ